สวัสดีครับร้าน Terbikeshop นะครับ วันนี้พามาชมรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ เป็น Naked Touring แล้วนะคันนี้เกือบจะเป็น Naked Touring เต็มตัวแล้ว นั่นก็คือเจ้า ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ นะครับ ปี สองพันสิบหก นะครับคันนี้อ่าเป็นตัวโครงแดง Limited นะตัวนี้ดำดำโครงแดงนะดำโครงแดง Limited แล้ว โอเค เดี๋ยวเรามาดูของแต่งกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง มาไล่ชิ้น
อย่างแรกเลย
ชิ้นแรกเลยนะนี่เป็นชิวแต่งนะครับ เรียบร้อย สวยๆเลยอ่าแล้วก็ไล่ลงมาจะเป็นกาดหม้อน้ำนะครับอ่ากาดหม้อน้ำนี่เลยทีเด็ด
Cat Bar and Spotlight
จะ อ่า อ่า
อ่า
ครับผม
ครับผม
สวยๆเลยให้สปอตไลท์มาสองดวง
แล้วก็ สองดวงนะครับ
นะครับผม
แล้วก็ท่อเดิมผ่านะครับ
ครับผม แล้วก็กันดีดของ ดี เอ็น เอ นะครับอันนี้แข็งปัก
กันดีดนะครับผม
แข็งปักดูเลยแข็งมากนะ
กันดีดขี้เลนะครับ แต่ไม่กันคนดีด
อ่า แล้วก็จะมี Spoon ด้วย Spoon ยกมาให้พร้อม อ่า ท้ายสั้นพับได้นะ
นี่ละ ของ ดี เอ็น เอ
ดี เอ็น เอ อีกแล้ว
ของไฟเลี้ยวแต่ง
เรียบร้อย อ่า กันรอยถังน้ำมันก็มีนะ กันรอยฝาถังน้ำมันเราก็มีให้นะครับผม
นี่ให้แล้ว
อ่า แล้วก็จะเป็นสวิตช์ off on off on
ปิดเปิด ออฟออน ปิดเปิดของสปอตไลท์นะครับ
อ่า ครับผม มา เราดูเลขไมล์คันนี้หน่อยดีกว่า เลขไมล์คันนี้วิ่งไปที่หนึ่งหมื่นห้าร้อยกว่ากิโลเท่านั้นนะครับผม
หนึ่งหมื่นห้าร้อยกับรถปีสิบหก
อ่า ถือว่าวิ่งน้อยนะปีสิบหกวิ่งน้อยมาก
ครับผม เอาอะไรก่อน เอาท่อหรือสปอตไลท์ก่อน
อ่า เดี๋ยวเอาท่อก่อนดีกว่า เราเล้าหน่อย แบบว่าแน่นๆชอบชอบแถมให้นะ เดี๋ยวเรามาดูสปอตไลท์นี่สปอตไลท์เขาจะสว่างคาตามากนะตาแตกบอกเลย นี่
ให้สองข้างเลยนะครับ
ตาแตกเลย มีเปิดกับปิดนะอ่าประมาณนี้ประมาณนี้อ่ะราคาค่าตัวคันนี้นะครับ ราคาก็เดือดเลย ถือว่าเดือดเลย ราคาคันนี้อยู่ที่หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นนะครับอ่าราคานี้เดือดมากนะโอเค ก็ของเราก็จะมีอะไรบ้าง มีฟรีประกันรถหาย ฟรีค่าจัดค่าโอน แล้วก็จัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศนะครับผม โอเค
แล้วก็คันนี้ฟรีดาวน์ด้วยนะ
เอาฟรีดาวน์ด้วยใช่ไหมประวัติดีฟรีดาวน์โอเค
ใช่ประวัติดีกรุงศรีฟรีดาวน์นะครับผม
ก็ฝากคันนี้ไปด้วยนะครับ หากใครสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามได้ที่เพจได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยเลย โอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ